ประตูนั่นไขหน้าต่างไว้แมวป่ากระโดดเข้าป่องหน้าต่างเข้ามาแล้วมากัดมันพะนะ สร้างเป็นบ่ หมาสิบ่มายันบ่ล่ะ
บ่ดอก มันเป็นหมู่กัน
พุ่น
เออ อย่าเอิ้น
บ่ได้ มันกินจ้ามใดมันจะหมามาหยาดก่อน
เอ้ย แซ่บบ่ล่ะ แซ่บบ่ แซ่บบ่ผู้จิก กินข้าวเป็นบ่เนี่ย ผู้จิกมันกินข้าวเป็นบ่
ยำใส่เท่าใดมันก็กินได้ล่ะ กินทั้งข้าวทั้งปลาทู คันยำบ่ดี กินแต่ซี้น
ตรงไปใส่แล้ว คือบ่เห็นมากวน
ไปขังแล้ว
เดี๋ยว เอาบ่มีได้ล่ะไง
บ่ขังบ่ได้กินดอก
อ๋อ ตรงขี้ดื้อก็ดี อิ่มแล้ว
ใช่ กระเทียม
ถ้ากินอิ่มแล้วสิมากวนบ่
บ่
อ๋อ
หนีโลด
ค่ะ
มันหนีเลย